สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อาจารย์บอกว่าเขาทดลองในกระต่ายแล้วปรากฏว่าจากใช้น้ำมันมะพร้าวทดลองในกระต่ายเดวิด
ครับ ตัวคนที่ทดลองใช่ครับ
คริชเชฟสกี้ใช่ไหมครับ
เดวิดคริสเชสกี้ครับคนนี้ฮะ
ครับซึ่งทดทดลองไปแล้วกระต่ายเป็น
ทดลองแล้วกระต่ายเป็นโรคหัวใจ
โรคหัวใจแล้วอาจารย์มาค้นพบว่ามันผิดปกติตรงไหนครับอาจารย์
กลายเป็นว่าน้ำมันที่เขาไปใช้ตามสูตรเขาคือน้ำมันทุกอย่างที่เขาใช้ต้องไปเติมไฮโดรเจนก่อน เพราะว่าถ้าไม่เติมเนี่ยน้ำมันของเขานะโดยเฉพาะน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันจะหืน
มันจะหืน
มันจะหืนเขาก็เลยน้ำมันเอาไปเติม
เขาก็เลยเอาน้ำมันมะพร้าวไปเติมไฮโดรเจน
ไปเติม
ได้ตามสูตรเขาเลย
มันก็เป็นไขมันทรานส์สิครับ
กลายเป็นไขมันทรานส์ขึ้นมาและนี่บังคับมันนะไม่ใช่ธรรมดา ปรากฏว่าเมื่อมันเป็นไขมันทรานส์แล้วทีนี้เราก็รู้เลยว่าทำไมกระต่ายถึงเป็นโรคหัวใจ
อ๋อความเลยแตกว่า
ความความแตกมาระยะหลังนี่เองนะหลังจากที่เรามืดมาตลอดว่าเอ๊ะทำไมน้ำมะพร้าวน้ำมันอิ่มตัวมันถึงเหลว
ความแตก ระยะหลังนี้เองถึงจะรู้ว่างานวิจัยชิ้นนั้นเนี่ยเป็นการแอบเติมไฮโดรเจนเข้าไป
ฮะ ครับ
ให้เหมือนมาตรฐานน้ำมันที่มันไม่หืนทั่วไปทั้งที่น้ำมันมะพร้าวไม่หืนอยู่แล้ว
ครับ ไม่ไม่หืนอยู่แล้วถ้าไม่มีน้ำอยู่ถ้าไม่มีน้ำอยู่
ถ้าไม่มีน้ำอยู่ นั่นก็พอเติมไฮโดรเจนเข้าไปก็กลายเป็นไขมันทรานส์
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่เขานั่นคือมีบุคคลอีกคนหนึ่งชื่อแองเซนคีนะฮะคนนี้ก็เป็นตัวที่ว่าผมเรียกว่าฆาตกรร้อยล้าน
ครับ
เขาเชื่ออย่างเดียวเลยว่าน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยดีน้ำมันอิ่มตัวไม่ดีไขมันเนี่ยไม่ดี คาร์โบไฮเดรตดี เขาพยายามเปลี่ยน concept ไอ้ไอ้สูตรอาหารของอเมริกาทั้งประเทศและของทั้งโลกให้กินคาร์โบไฮเดรตลดไขมัน
เยอะๆลดไขมัน
ตั้งแต่นั้นมานะเขาเป็นวาระแห่งชาติของกระทรวงเกษตรเลยทุกคนทุกหมดก็เลยกินแต่ของนี้ จบลงได้แล้วครับทุกคนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นทั้งโลกอ้วนขึ้นเวลานี้เกือบจะเรียกว่าครึ่งของของโลกแล้วประชากรโลกเบาหวานก็เพิ่มขึ้นโรคหัวใจโรคมะเร็งสารพัดโรคขึ้นเพราะว่าไปลดไขมัน
เบาหวานก็เพิ่มขึ้น อืม
ค่ะ
ไปเพิ่มคาร์โบไฮเดรต
อืม
นะ
อืม
อีก งานวิจัยอีกเยอะมาเมื่อก่อนนี้นะมันออกมาในทางเดียวกันว่าน้ำมันไม่อิ่มตัวดีเพราะว่า บารมีอิทธิพล แรงดึงดูดเงินทุนทุกอย่างเนี่ยมันมาจากหน่วยงานที่ได้ผลประโยชน์จากสมาคมถั่วเหลืองสมาคมน้ำมันพืชอเมริกันสมาคมอะไรต่างๆที่ เน้นไปในทางว่าน้ำมันของเขาเนี่ยดีเพราะว่าเศรษฐกิจเขาดีขึ้นมากเลยอเมริกา ขายน้ำมันถั่วเหลืองเขาผลิตน้ำมันผลิตถั่วเหลืองปีละแปดสิบล้านตันนะฮะอย่างน้ำมันข้าวโพดน้ำมันทานตะวันน้ำมันคำฝอยน้ำมันคาโนล่าอีกเยอะ
อืม
มหาศาลเลยที่เขาได้ผลประโยชน์
ทีนี้พออาจารย์อยู่ใน เอฟ เอ โอ นะครับแล้วก็เดินสายแล้วก็
ค่ะ
ตกใจกับข้อมูลศรีลังกาที่โต้แย้งมาว่าทำไมเขาไม่เป็นโรคหัวใจกินแต่น้ำมันมะพร้าวเป็นพันปี
ค่ะ
อาจารย์เริ่มมาศึกษาอ๋อมาค้นพบน้ำมันถั่วเหลืองมันมีอันตรายอย่างไง เริ่มมาค้นพบว่าน้ำมันมะพร้าวที่บอกว่าอันตรายนั้นแท้จริงมีการเติมไฮโดรเจน
ครับ
ก็กลายเป็นไขมันทรานส์พออาจารย์เจอสองอย่างแล้วอาจารย์ทำไงต่อครับอยู่ในเอฟเอโอ
สรุปว่า ว่าน้ำมันมะพร้าวดีนะ
แล้ว
ดีไม่ใช่ดีเฉพาะสองอย่างนี้นะมันยังมีดีที่ว่ามันมีสาร antioxidant
ต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูลอิสระมันมีสารฆ่าเชื้อโรค
ครับ
สองอันนี้มันมาที่หลังแต่เด่นที่สุดคือ
อิ่มตัว
อิ่มตัวกับขนาด
ขนาดโมเลกุลมันสั้นมันสั้นกว่าปานกลางคือคือสั้นกว่าคนอื่นเขา
ขนาดปานกลางกลางปานกลางไม่ใช่สั้นปานกลาง อย่างไรก็ตามเมื่อผมมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็พยายามจะโน้มน้าวทาง เอฟ เอ โอ เปลี่ยนทัศนคติสนับสนุนถั่วเหลืองปรากฏว่า
ให้ให้จากเปลี่ยน
ให้ให้เปลี่ยนทัศนคตินะ
มาเป็นมันมะพร้าว
คือมามานั่นน้ำพร้าว
ทั้งทั้งที่อาจารย์เป็นคนสนับสนุนถั่วเหลืองมาหลายสิบปีนะครับตั้งแต่จบมาเลย
ถั่วเหลืองมาตลอดนะ ทำทำวิจัยโฆษณาสัมมนาทั้งนานาชาติทั้งแห่งชาติ
เรียกว่าเป็นกูรูด้านถั่วเหลืองเลยครับ
เยอะมากเลยครับนะ ปรากฏว่าเสียงตอบรับมาบอกว่า เอฟ เอ โอ ได้รับเงินสนับสนุนจากอเมริกา เยอะมาก
แล้ว
อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้เลย
หมายความว่าอาจารย์ตั้งใจจะผลักดันตีพิมพ์เผยแพร่เรื่องนี้
ตั้งใจจะทำปีนะแต่จะเอางานต่างๆของ เอฟ เอ โอ เนี่ยให้เน้นไปในเรื่องสนับสนุนน้ำมันมะพร้าวแล้วแทนที่จะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง
ปรากฏคำ
ปรากฏว่า
เขาไม่ให้ทำ
เขาไม่ให้ทำเพราะว่า
เพราะเหตุผลว่า
อเมริกาเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของ เอฟ เอ โอ
อันนี้คือเหตุผล
เหตุผลซึ่ง
ทั้งที่อาจารย์
อันนี้มารู้อยู่
ทั้งที่อาจารย์ก็สนับสนุนด้วยงานวิจัยงานวิชาการเนี่ยครบถ้วนแล้ว
ครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเงินครับเวลานี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของเศรษฐกิจของเงิน ไม่ว่าใครทั้งนั้นทำอะไรไปเพื่อเงินทั้งนั้น หา ต้องเรียนตามตรงเลยหมอก็แล้วแต่นักวิจัยแล้วแต่ถ้าเงินมาให้ทำอะไรเขาทำทั้งนั้นเวลานี้
ท่านงั้นผมถามต่อเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญน้ำมันถั่วเหลืองมาก่อน
ครับ
ก่อนที่เป็นประธานชมรมมะพร้าวนี่นะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมถามต่อว่า เดี๋ยวนี้มันมีงานวิชาการแล้วก็บางคนก็ส่ง forward ต่อบอกว่าอย่ากินน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียว ร่างกายเราต้องการไขมันหลายอย่างที่เรียกว่าไขมันอันจำเป็น
ครับ
นะครับเช่นน้ำมันไม่อิ่มตัว น้ำมันอิ่มตัวหนึ่งตำแหน่งน้ำมันอิ่มตัวต้องกินแบบผสมผสานกัน
ครับ ครับ
อาจารย์ในนะคน
ผมผมขอเรียนตามตรงว่าคำว่า essential เนี่ยนะฮะผมมีประสบการณ์มาตั้งแต่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง
ไขมันอันจำเป็น
คำว่า essential มันแปลว่าจำเป็น
ครับ
อันแรกที่ผมพบคือ essential oil
ครับ
ผมก็นึกว่าเป็นน้ำมันที่จำเป็น ปรากฏว่าไปถามใครไม่มีใครรู้จักเลยสมัยก่อนเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว
ครับ
มันกลายเป็นน้ำมันซึ่งผมตั้งชื่อนะว่าน้ำมันหอมระเหยมันหอมและมันระเหยโมเลกุลก็มันเล็กพอที่จะมาระเหยออกไปทำให้เราได้กลิ่นแล้วมันหายไปหมด ตรงนี้เองที่เปลี่ยนแต่สำคัญคือมันใช้ศัพท์ว่า essential
ครับ
คำว่า essential เลยแปลว่าจำเป็นแต่ในกรณีนี้ไม่จำเป็นเลย
ทำไมครับ
มันเป็นเรื่องของ luxury ของความฟุ่มเฟือยมันอาจจะดีสูดดมมันหอมขึ้นแต่ในด้านสุขภาพมันแทบจะไม่มีอะไรดีขึ้น เราใช้เพราะมันหอมเราใช้เพราะว่ากลิ่นหอม
ครับ
กลิ่นทำให้เราอยากจะกินมากขึ้นกลิ่นหอมของน้ำมันในในน้ำหอมมันก็ทำให้เราหอมขึ้นเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เรียกว่าจำเป็นไม่จำจริงๆมันไม่จำเป็นแล้วบางทีเสียเงินเปล่าๆอันนี้อันหนึ่ง
ครับ อ่ะ ครับ
มันมี essential amino acid ผมก็พยายามศึกษามันก็มีอะไรดีบ้างแต่มันไม่ถึงกับเรียกว่า essential ที่เรียกว่า essential เพราะว่าร่างกายเราสร้างไม่ได้
ครับ
แต่มันจำเป็นต้องใช้ต้องกินจากที่อื่นแต่จริงๆแล้วอาหารทุกอย่างมันก็มี essential amino acid พร้อมในปริมาณมากพอ และนี่มาถึง
ครับ
essential fatty acid
ออย อ่ากรดไข มันอันจำเป็น
essential oil กรดไขมันอันจำเป็น
เราต้องการโอเมก้า
ก็ดูซิว่ามันจำเป็นแค่ไหน
ครับ
แน่นอนครับบางตัวเนี่ยเราไม่สามารถจะสร้างได้
ครับ
อันแรกมันมาจากสูตรโอเมก้านะฮะคำว่าโอเมก้าเนี่ยเป็นอักษรกรีกมันเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่จากแขนข้างหนึ่งคือแขนข้าง methyl group ของ ของโมเลกุลของน้ำมัน
ครับ
ตรงนี้เองถ้าเป็นตำแหน่งสามเราเรียกว่าโอเมก้าสาม
ครับ
นี่แขนคู่นะฮะ
ครับ
ตำแหน่งหกก็เป็นโอเมก้าหกตำแหน่งเก้าก็โอเมก้าเก้า
ครับ
แต่เมื่อมาดูแล้วมันคืออะไรครับก็คือน้ำมันไม่อิ่มตัวที่ใดที่หนึ่งหรือหลายๆที่
อันนี้ครับเป็นตัวอย่างก็คือว่าไล่ไล่ตำแหน่งคืออย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ ฮะ ครับโอเคเมทิลอยู่นี่ฮะ ฮะอันนี้หกกับเก้า
ตำแหน่งที่หกเนี่ยคือโอเมก้าหก
ครับแขนคู่อยู่ที่นั่น
ถูกไหมครับ กับอันนี้ก็คือว่ามีสองตำแหน่ง
เก้าอยู่ที่นั่น ครับ
ค่ะ
มีสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่หกนี่เขาเรียกว่าโอเมก้าหก
ครับ
คือไม่อิ่มตัวตำแหน่งที่หกความหมายคือโอเมก้าหกคืออย่างนี้
ค่ะ
ครับ
อ่า
โอเมก้าสามก็คือนับไปจากตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง สองสามพอสามเริ่มไม่อิ่มตัวนะครับเขาเลยเรียกว่าเป็นโอเมก้าสาม
สาม ค่ะ อืม
นะครับอย่างนี้ถูกไหมครับ
เพื่อที่จะขายน้ำมันถั่วเหลืองนะเขาก็บอกว่าน้ำมันโอเมก้าสามเนี่ยดี
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าไปมีงานวิจัยว่ามันไปลดไอ
การอักเสบ
การอักเสบ inflammation
ครับ
ซึ่งจริงอันนี้นะฮะ
จริงครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว โอกาสที่มันจะถูกเติมออกซิเจนกลายเป็นอนุมูลอิสระ
ง่าย
ง่ายเติมไฮโดรเจนเกิดเป็นไขมันทรานส์ง่าย
ครับ ง่าย
ค่ะ
ขณะเดียวกันมันมีอีกสองตัวเรียกว่าหกกับเก้า
ครับ
สองตัวนี้ตัวแสบเลย
ทำไม
ถ้ามีมากเกินไปมันกลายเป็นว่าของดีทั้งหลายที่มีในโอเมก้าสามหมดไปเลย
ครับ
เวลานี้เรากินน้ำมันถั่วเหลืองเราได้ไขมันโอเมก้าหกกับเก้านี่เต็มที่เลยหนึ่งจริงๆไม่ควรหนึ่งต่อสามมันกลายเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ
ครับ นี่ฮะ
ฮะ หนึ่งต่อ
น้ำมันถั่วเหลืองหนึ่งต่อ
นะ
อันนี้หนึ่งต่อเจ็ด
นี่ก็ อันนี้ต่อหกใช่ไหมฮะ
ห้าหก
หกกับ
ไม่ควรหนึ่งต่อสี่
มันมีเก้าด้วยแต่โอเคอันนี้แค่หกนะฮะ
ครับครับ
ครับ ก็แสดงว่ามันเกินแล้วไม่ควรเกินสองหรือสามนี่มันเป็นตั้งเจ็ด
เกิน ครับ เจ็ดเท่าตัว
อย่างน้ำมันรำข้าวนี่โอ้โหโทษทีไปพูดถึงยี่สิบเท่า
ยี่สิบเท่า โอ้น้ำมันปาล์ม
นะฮะ
สี่สิบห้าเท่า
ใช่
น้ำมันมะกอกสิบสองเท่า
ครับ
น้ำมันงาร้อยสามสิบเจ็ดเท่า
ใช่
ซึ่งมันจะเป็นผลทำให้
ครับก็
เกิดการอักเสบง่าย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันมะพร้าวไม่มีทั้งโอเมก้าหกโอเมก้าสามถือว่าน้อยมาก
ไม่มีเลย คืออันแรกเขาพยายามพูดว่าน้ำมันพวกนี้เป็นน้ำมันจำเป็น
ครับ
essential fatty acid
ครับ
คำว่าจำเป็นหมายถึงร่างกายสร้างไม่ได้เท่านั้นเอง แต่มันมีจากที่อื่นพอเพียงแล้วน้ำมันพวกนี้มี
เช่น โดยธรรมชาติการกิน
อาหารทุกอย่างเราก็เจอธรรมชาติเราก็เจอน้ำมันพวกนี้ทั้งนั้นนะเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องไปบริโภคเลยความจำเป็นของมันคือศูนย์เพราะว่าเราได้จากที่อื่น
ครับ จริงๆ จริงๆแล้วน้ำมันในเมล็ดพืชส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่แล้วกันนะครับมีโอเมก้าหกมากกว่าโอเมก้าสาม
ใช่ครับ
ซึ่งหมายถึงจะทำให้เกิดการอักเสบ
เกิดการไม่ไม่ใช่ฮะ
เออไม่เออเกิดเกิด
เกิดอนุมูลอิสระเกิดไขมันทรานเอางั้นดีกว่า
เกิดอนุมูลอิสระ เกิดไขมัน
โอกาสเกิดมันมีสูง
ทรานสูงกว่า
ครับเท่านั้นเอง
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้